สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มาทำเป็นคลิปนะครับเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับบอกกล่าวกันนะครับให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ ที่อาจจะไม่ไม่ใช่เป็นช่างโดยตรงนะครับ ก็คือมีน้องนะครับสมาชิกนะครับได้โทรมาสอบถามผมนะครับ ว่าพี่ครับช่วยผมหน่อยนะครับพอดีที่บ้านของผมนะครับเกิดไฟฟ้าลัดวงจรไฟฟ้าลัดวงจรก็คือไฟช็อตนะครับ ก็คือบ้านของเขาใช้ระบบไฟสามเฟสนะครับที่เป็นตู้ load center นะครับแล้วก็ตัวที่ทิปเลยนะครับเมื่อเกิดไฟช็อตนะครับก็คือตัว main เลยนะครับตัว main หลักเลยนะครับแล้วเขาก็โทรมาสอบถามผมว่า ได้ทำการแก้ไขจุดที่มันช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทำการ on ตัว main breaker ของตู้ load center ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นเลยแล้วก็ใช้ไฟไม่ได้เลยนะครับก็เลยมา โทรมาสอบถามผมนะครับว่าจะแก้ไขยังไงบ้างได้บ้างนะครับ อันนี้ผมก็เอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้รับชมก็เอาแบบง่ายๆนะครับก็เอาเป็นลูกตัว main เลยแล้วกันนะครับตัว main หลักนะครับ แล้วอันนี้ผมก็จะทำการต่อหลอดไฟนะครับ เข้าไปด้วยนะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นตัว main breaker ที่เป็นชนิดสามเฟสนะครับของ ชไนเดอร์นะครับของชไนเดอร์นะครับที่ผมได้ทำการสอบถามน้องเข้าไปก็คือเขาจะมีปุ่มกดนะครับนี่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ก็มีปุ่มกดสีแดงอย่างนี้นะครับ น้องเขาก็บอกว่าผมทำการกดปุ่มนี้เข้าไปแล้วนะครับ ตัวเบรกเกอร์มันก็ยัง on ไม่ได้นะครับก็คือขึ้นยังขึ้นไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อ ชุดหลอดไฟเข้าไปก่อนแล้วผมก็จะทำการ on main breaker นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมทีละขั้นตอนนะครับ โดยที่ผมก็ ไฟ ตัวนี้ผมได้จ่ายเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมก็จะเอาต่อเข้าหลอดนะครับเพียงเฟสเดียวนะครับที่เราเอาไปใช้งานก็ ถ้าเอาไปใช้กับไฟบ้านของเรานะครับที่บ้านของเราก็จะ แยกไปใช้ได้เลยนะครับเฟสใดเฟสหนึ่งหรือใช้ทั้งสามเฟสนะครับเพื่อทำการ balance ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำการต่อเข้าไปที่ เฟสที่สองแล้วกันนะครับ เราต่อออกไปใช้งานเฟสไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะต่อเข้าที่ตัว หลอดตะเกียบนะครับ ที่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูก็คือว่าทำไม ไม่สามารถ on ขึ้นได้นะครับไม่สามารถ on ขึ้นได้อันนี้เราเอามาต่อเข้าที่หลอดนะครับหนึ่งเส้นนะครับ สีเหลืองนะครับดังนั้นอีกหนึ่งเส้นนะครับอีกหนึ่งเส้นที่เหลือเส้นนี้เราก็ต้องเอาไปต่อเข้าที่ neutral นะครับเพราะว่าเส้นอันนี้ก็คือจะเป็นเส้นลายเป็นเส้นไฟนะครับเส้นนี้เส้นสีเหลืองนะครับ อ่าแล้วก็จะครบวงจรได้นะครับถ้าเป็นไฟสองร้อยยี่สิบก็ต้องเป็น neutral อีกหนึ่งเส้นอ่าเดี๋ยวผมไปทำการจ้ำเข้าที่ neutral ก่อนนะครับ อ่าครับตอนนี้ชุดหลอดนะครับผมก็ได้ต่อเส้นสีฟ้านะครับไปต่อเข้าที่ neutral เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลว่าตรงนี้ก็คือครบวงจรเรียบร้อยนะครับถ้าผมทำการ on main breaker ขึ้น หลอดไฟของเราก็จะทำงานก็จะติดทันทีนะครับอันนี้ผมก็ทำการ on ให้ขึ้นให้ดูก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ ไฟ หลอดไฟของเราก็จะทำงานอาจจะก็จะติดขึ้นมานะครับแล้วถ้าสมมติว่าผมทำการ ลักษณะว่าเราเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟช็อตภายในบ้านของเรานะครับขึ้นนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับโดยที่ผมก็จะทำการกดปุ่มสีแดงนะครับปุ่มตัวนี้นะครับ ลักษณะว่าปุ่มตัวนี้ก็เป็น ปุ่มที่เราทำการทดสอบนะครับระบบว่าตัวเมนเบรกเกอร์ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ หรือถ้าเราต่อวงจรไฟสามเฟสเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราจะทำการทดสอบดูว่าเบรกเกอร์สามารถทริปได้ปกติหรือไม่นะครับเราก็สามารถมาทำการกดปุ่มสีแดงนี้ได้นะครับ ปุ่มสีแดงนี้นะครับผมก็จะทำการกดเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็คือหลอดไฟของเราติดอยู่ แล้วเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่ะนี่นะครับ เบรกเกอร์ของเราก็จะทำการทริปทันทีนะครับก็จะทริปทันทีแต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูที่ตัวเมนเบรกเกอร์ของเรานะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ นี่นะครับผมก็จะทำการ on ขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนี่นะครับ อ่ามันไม่มันไม่ติดเลยนะครับอ่าลงมาด้านล่างก็แข็ง ขึ้นด้านบนก็อ่อนนิ่มไปลักษณะนี้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วน้องเขาก็บอกว่าอ่าผมก็มาทำการกดปุ่ม reset ตัวนี้นะครับ นี่นะครับน้องก็บอกว่าเป็นปุ่ม reset นะครับตัวนี้ อ่ากดเข้าไปเรียบร้อยนะครับกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็มาทำการ on อ่านี่นะครับ มันก็เหมือนเดิมก็ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับน้องเขาถึงโทรมาหาผมด่วนเลยนะครับว่าเราจะแก้ไขยังไงได้นะครับผมอ่าปุ่มนี้ไม่ใช่ปุ่ม reset นะครับไม่ใช่ปุ่ม reset ก็คือเป็นปุ่ม test ระบบ นะครับว่าตัวเมนเบรกเกอร์ตัวนี้สามารถตัดต่อวงจรได้ปกติหรือไม่นะครับ การที่เราจะทำให้ตัวเมนเบรกเกอร์นะครับที่ เป็นในลักษณะนี้ได้นะครับถ้าเกิดการทริปในลักษณะนี้ก็คือมันจะอยู่ตรงช่วงตรงกลางพอดีนะครับ ช่วงตรงกลางพอดีนะครับลักษณะการที่เราจะทำการรีเซ็ตให้สามารถกลับมาใช้งานได้นะครับก็คือเราต้อง ดันตัว นะครับตัวปิดเปิดตัวนี้นะครับ ดันมาเลยนะครับดันมาตรงด้านล่างนะครับก็คือเข้ามาหาตัวเรานะครับอาทีแรกถ้าเราไม่ ไม่ฝืนนะครับถ้าไม่ฝืนจริงๆก็คือมันก็จะแข็งนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะแข็งนะครับตรงนี้ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับทำการดึงโยกกลับคืนมาเข้ามาที่ตัวเราก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าก็จะใช้แรงนิดนึงนะครับ อ่ามันก็จะมาค้างอยู่ที่ตรงด้านล่าง นะครับพอค้างอยู่ตรงที่ด้านล่างปั๊บอ่าผมทำก่อน on ขึ้นด้านบน อ่านี่นะครับ อ่าก็ได้แล้วนะครับ อ่าไฟฟ้านะครับหลอดไฟของเราก็ทำงานได้ปกตินะครับอ่าทำงานได้ปกติแล้วนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ลองมาทำการ test อีกทีหนึ่งนะครับอ่าถ้าสมมติว่า อ่าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับอันนี้ผมสมมติว่าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ อ่าผมก็จะทำการกดปุ่ม test นะครับ สีแดงนะครับ อ่าแล้วก็สังเกตตัว ที่เราทำการ on ขึ้นตัวนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็จะมาอยู่ตรงจุดตรงกลางเหมือนเดิมนะครับจุดตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ อ่าเราก็มากดตัวนี้ก็ไม่ใช่ปุ่ม reset นะครับไม่ใช่ปุ่ม reset อ่าเป็นปุ่มทดสอบนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดในลักษณะนี้เราก็ทำการดึงนะครับย้อนเข้ามาหาตัวเรานะครับ อ่าแรงนิดนึงนะครับ ในลักษณะนี้เราก็ทำการ on main breaker ขึ้นได้เลยนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่ะนี่นะครับ อ่ะก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ